ต้องตีบอสใช่น้องบอกให้ตีบอสแต่สรุปบอสตัวไหนพี่งงไปหมดแล้ว นี่ก็นกนี่ก็ตายยากจังนะมึงเนี่ย นกนี่มันก็ตายยากเหลือเกิน โอเคเฮ้ยกดผิดปุ่มไปกดปลาของช่างมันเถอะ ไหวไหมพี่ยากน้องแหน สรุปคือบอสนี่จริงๆใช่ไหม Abandon Beat Wait Ahead ต้องตีมันจริงๆใช่ไหม Cooperative is effective เฮ้ยมีให้ cooperative ด้วยเหรอเฮ้ยมีใครมาช่วยพี่บ้างได้ไหมเนี่ย เฮ้ยแบบมาช่วยหน่อยได้ไหม นี่อะไรนี่กรรมเหรอ นี่คือกรรมใช่ไหมโอเค มา ถ้าพี่ตายก็คงจะไม่มีอะไรเหลือแล้วจังหวะนี้ ข้าขอพรแก่อะไรนะอันนี้มันตั้งได้ป่ะเนี่ย สวิตช์ อ๋อนี่คือ item เหรอหรืออะไรวะ ยึด item อ๋อเป็น item เสริมสินะ โอเค ข้างหน้านี่คือบอสใช่ไหม พื้นที่มันว่างซะน่ากลัวเลย ขวดไฟครับพี่หมดแล้วขวดไฟปลายหมดแล้วปลายเมื่อกี้แหละ นั่นไงแม่งมาแล้วด้วย โอ้โห โอ้โหเพลงขึ้นแล้วเพลงแม่งขึ้นแล้ว โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวดิมาถึงมันตีครึ่งหลอดเลยเหรอ ได้แล้วตูดเล็งตูดเล็งตูดเล็งตูด บ้าฟันมันเสียที40 50เนี่ยนะ จะบ้าแล้วจะไปสู้มันยังไงวะ โอ้โห ยิงลูกซอง ด้วยลูกซองนี้ข้าขอสัญญาว่าข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่กูบ่นอะไรของกูเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห อ๋อ อ๋อโอ้โอ้ชิตกินยากินยา โอเคฮึบ อ๋อมันจับด้วยเดี๋ยวอย่าจับไม่อย่าจับ โอ้ โอ้ย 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 พี่ครับเอ้ย กินยากินยากินยาโอ้ โอ้โอ้ โอ้โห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  โอ้โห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 เดี๋ยวเลือดหมด กินยากินยาโอเค กูเพ่นเลยได้ไหมเนี่ยหนีไปได้ไหมไม่ได้ด้วยนะฮึบ ฮึบ อ่ะ โอเค ยิงด้วยลูกซองเฮ้ยหลบ ดาบแส้ช่วยเลยได้ไหมดาบแส้ไม่ช่วยเลยเลย โอเคโอเคมีของตรงนี้มีของด้วย ยังจะโดนอีกเหรอ ฉันว่าฉันหลบได้แล้วนะเมื่อกี้ โอเค48โอ้ยังกระสู้เบฮิมอสอะเย็ดเค final มันกลับมาเลยทีเดียวอ้อติดมุม อ๋อ เห็นแสงปะพี่ต้องยิงให้โดนแสงไหนแสงอะไรฮะแสงอะไรมันมีแสงที่ตาเห็นนะ ฮึบ แสงอะไรวะ แสงอะไรวะ แสงอะไรวะเดี๋ยวน้องบอกแสงอะไร พี่ไม่เข้าใจ อ๋อโดนเหรอ เฮ้ยอะไรวะไม่ได้แตะโดนตัวมาเลยนะเมื่อกี้ อ่าอ่า อ่า อ่า กินเข้าไปหมดแล้วยาพี่เรียบร้อย มา โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยฮึบ เอ้ย โอ้ย แสงอะไรน้องบอกแสงอะไรเนี่ย เออ อ่า อ๋อต้องตีหน้ามันตอนมันตีลงมาเหรอ จะบ้าใครจะไปรู้จังหวะวะ โอ้ยงี้ต้องท้ายโอ้โหโอ้โหมีเร่งด้วยมีเร่งด้วยเหรอ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห แสงไหนอู้จะไปรู้บอกแสงแสงแสงอะไรอ่ะ ไม่ใช่แสงมันตีเมื่อกี้พี่ตีหน้ามันโอ้ ท้องครับมันมีแสงอยู่จุดขาวๆล็อกเป้าเกี่ยวอะไรนั่นแหละใช่ไหมเออจุดน้องบอกแสงจุดนั่นคือจุดล็อกเป้าว่าอะไรเนี่ย โอ้น้องก็แหม เอ้า สวัสดีฮะ เดี๋ยวมันมายืนเงี้ย
Hello, good hunter.
สวัสดี hunter ครับผม
I am a doll,
ฉันคือตุ๊กตา มาที่นี่
here in this dream to look after you.
ในความฝัน เพื่อดูแลคุณอ๋อ ขอบคุณมากครับ
Honorable hunter,
hunter เอ๋ย
pursue the echoes of blood,
อ๋อเอา Echo Blood นะฮะ
and I will channel them into your strength.
จะเปลี่ยนพลังให้กลายเป็นพลังของเจ้า
You will hunt beasts,
อ่ะฮะ
and I will be here for you
เจ้าจะได้ ฆ่า อสุรกายและข้าจะอยู่กับเจ้า
to embolden your sickly spirit.
อ๋อ อ๋อฮะ นี่ไง
Very Let the echoes become your strength.
อ๋อขอเอ็กโคกลายเป็นพลังของเจ้าอือฮึ
Let me stand close.
อ่ะฮะ
Now shut your eyes.
หลับตาลงครับ แล้วกูไม่มีอะไรเหลือแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> คือกูไม่เหลือแล้วนะเมื่อกี้เข้าใจปะว่ากูไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ กูไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ มึงทำกูตรงนี้ทำไมอ่ะเวลก็แค่สี่อ่ะอะไรเนี่ย ตาจะไหลอ่ะอะไรวะ ขอบคุณครับ น้องช่วยพี่ได้เยอะเลย น้องบอกไปก่อน
Did you speak with Gehrman?
ได้คุยกับเจอมาหรือยัง
He was a hunter long, long ago,
เขาเป็น hunter เมื่อนานมาแล้วอ๋อ
but now serves only to advise them.
อ่ะฮะ
He is obscure, unseen in the dreaming world.
อ๋อ อ่ะฮะครับผมอยู่ในโลกแห่งความฝัน
Still, he stays here,
นี้ แล้วอยู่ที่นี่
in this dream.
ในความฝันนะฮะ
Such is his purpose.
มันเป็นสิ่งที่เขาต้องทำอือฮึ
Farewell, good hunter.
แล้วทำไมตอนกู มีตั้ง 6,000 บาททำไมไม่ลุกขึ้นมาฮะเดี๋ยวฟันขาหักเลยแหมแต่ไม่เป็นไรหน้าตาดีเราถือว่าเราให้ผ่าน
May you find your worth in the waking world.
เฮ้ย กิฟต์ เฮ้มันคือไอ้ย่าง Blocking Bell กับ Silent Bell อ๋อที่ว่าใช้อะไรนะแก้ co-op ใช่ไหมเอ้ยแก้เวลาเล่นแบบอะไรนะพวกแบบ invade ฉากเราสามารถใช้นี่แก้ได้ใช่ไหม ขอบคุณครับ ตอนกูมีตังค์ตั้ง 6,000 ไม่เคยให้กูขอบคุณครับ
This was once a safe.
โอ้ รำคาญลุงนี่แหละกูคุยเมื่อกี้ยังจะมีอารมณ์มากกว่าอีก น้องดาร์กหลอดนะให้จีจีเมื่อกี้มีใครเอ้ยไฮฟันเมื่อกี้มีใครให้ของอะไรบ้างพี่ไม่ได้ดูเลยขออภัยจริงๆนะพี่กำลังลุ้นอยู่ เอ้ยเสียตั้ง 6,000 เนี่ย ขวดไฟอย่าลืมกันบอกปืนกระสุนเคาน์เตอร์ให้เป็นจะได้จะรอครับผม คือน้องให้ข้อมูลมาพี่งงมากเลยบอกยิงแสงมีแสงที่ไหนเราจะบ้าแล้วนั่นปุ่มล็อกเป้าพี่มึงบ้าเลยเนี่ยเล่นเองปะเนี่ย หาเงินซื้อชุดนี่ต้องไปนั่งตีลูกน้องเพื่อเก็บตังค์มาซื้อชุดเนี่ยนะ ไอ้ 6,000 เมื่อกี้พี่หายไปไหน 6,000 เมื่อกี้โอ้ ตอนกูมีตังค์เราไม่เคยยืนรอเลยพอกูหมดตังค์นั่นแหละยืนรอแหมยังกับใครแถวนี้ เออทุ่มครึ่งกันนี่หว่าเย็ดเค นี่ชั่วโมงหนึ่งยังไปได้ไม่ถึงไหนเลย <laughs> สุดยอด โอ้ยน้ำตาที่ไหลเด้อ อย่าน้องกดของขวัญให้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเชียร์พี่พี่มีอารมณ์ความเพื่อพี่สามารถเล่นต่อไปได้นะอย่าลืมเชียร์ ShopperKung ด้วยการให้ของขวัญนะครับอย่าลืมนะครับผม ช่วยได้เยอะบ้องหลบไว้ก่อนช่วยได้เยอะ นะ กดเยอะๆครับน้องรับรองว่าพี่จะได้ผ่านง่ายๆเรามั้ง ออกมาดิครับเออ skip มึงอะฟันให้ถูก ดูดิยงยาก็หมดแล้วอะดูดิไอ้เราก็ไม่รู้ว่าต้องสู้จริงเปล่าสุดท้ายเรากดยาหมดเสร็จแล้ว สุดท้ายก็คือให้มันกลับมาอัพเวลก่อนไม่ได้อัพจอยสุดท้ายไหม โอ้อะไรเนี่ย มึงอย่าจากกันมึงอย่ากันดิ เอายามาสำคัญ ต้องการ เปิดแซ่แล้วมา ฟันหมู่ฟันหมู่ ฟันหมู่ฟันหมู่ฟันหมู่คณะหมู่คณะ ฟันแบบหมู่คณะฟันแบบหมู่คณะ ไม่ดีกูเก่งขึ้นวะ เป็นเอามากูเทพขึ้นนิวไท ชอบคุงกันเป็นนิวไท นิวไทจะไหน Molotov cocktail วัดไวรัล มันใส่ทีละชิ้นทีละชิ้นได้ไหมแบบว่า ต้องหรือต้องใส่รวมหมดโอ้ เอ้ยเหมือนอันนั้นว่ะอะไรนะเหมือน Assassin's Creed อ่ะEzio Auditore อะไรเงี้ย <laughs> เฮ้ยไม่ดิมันต้องเหมือนไอ้นั่นอ่ะไอ้ที่อยู่ในเรื่องอะไรนะอยู่ในภาคไอ้โลกใช่ป่ะพระเอกภาคโลกอ่ะเงี้ยเลยเนี่ยแต่งงี้เลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเลยเนี่ยสุดยอด มาสิครับ ล่อมาตีทีละคนเลยล่อมาตุ๋ยทีละคนเลยมา มา มา มามา มา มาโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนไฟด้วยโดนไฟด้วย เดี๋ยวอย่าพึ่ง อ้อ มาตายตรงนี้อีกแล้วไหม จังหวะเข้าพลาดไปนิดนึงแหม ตายไปอีกแน่นอน10 กว่ารอบแล้ว ว้า เหมือนในเทเหมือนในปกเปียบเห็นตูดด้วยนะปกในปก สวัสดีน้องสาว พี่ซึ้งเลยเนี่ย เนี่ยพออะไรนะพอเราถามอยากดูเกมอะไรก็บอกจะดูBloodBorne พอดูเสร็จแม่งพี่ไม่ผ่านแม่งเบื่อเอ้า ชีวิตมึงนี่จะเอาแบบมันตลอดทุกวินาทีเลยหรือไงอะไรเงี้ยไม่ว่าน้องนะไม่ได้ว่าน้อง ประตูหลังมีตัวใหญ่นี่ไงตัวนี้ไงรู้เห็นอยู่เราสู้ๆไปแล้ว ไม่อยากสู้มันเลยอ่ะมันเก่งๆ ไม่รู้ดิคือเขาเนี่ยคือเราตีมันไม่สตันแล้วมันแบบว่าสู้ยากไปหมดอ่ะพี่ว่า นี่ก็เอาของไปแล้วใช่ป่ะเอาของไปแล้ว ไม่ drop แล้วของที่ตรงนี้แหละที่แม่งยาก ต้องตีตูดหมาเนี่ย แล้วมีพี่ปืนมาด้วยเนี่ย มันมาอย่างปืนเดี๋ยวนะ นั่นไงมา <laughs> ยิงแม่งยิงก่อนเลยดูดิ นิสัย เนี่ยนิสัยเนี่ยเฮ้ยไม่โดน ไหนหมามาสิครับ มาสิครับยิงหมา โชว์ยิงหมาโชว์เจ้าของ เฮ้ยอะไรวะโอ้โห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 เดี๋ยว ระยะไม่ขวดต้องใช้แล้วไม่งั้นตายแน่นอน จะกลับไปซื้อยาก่อนดี เฮ้ยไม่โดนไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออไม่ตายเหรอเฮ้ยตายสิเฮ้ยเออ มุสาฟันตั้งขนาดนี้แหละ ได้ยามีขวดหนึ่งเย่ ไอ้ปืนอยู่ไหนไอ้ปืนไปไหนละ รำคาญเลยกันไอ้ปืนนี่ก็นะ ไหนเอาปืนเอาปืนหายเฉยเลยอะไรวะ ไอตัวปืนไปไหนละอ๋ออยู่นั่นไงตัวปืน อยู่กับหมานั่นเอง มาเอ้ยเอ้ยเอ้ยฆ่าหมาก่อน เราไปฆ่ามันทีหลัง แวบแวบแวบ ยิงดิเออนั่นแหละแหม จังหวะจังหวะจังหวะเรียบร้อย ได้แค่อันเดียว <laughs> โอ้โหใช้ตั้ง700เพื่ออัพเดียวนี่นะโอ้โหสุดยอด ทำไมพี่ถึงเหนื่อยได้ขนาดนี้ เอา endurance นี่คงไม่ได้เพิ่มเท่าไหร่ เอาเลือดแล้วมั้งตอนนี้เอาเลือดก่อนแล้วกัน ให้มันอยู่ได้ยาวๆหน่อยเพราะว่าเราตายบ่อยเหลือเกิน เย้ ขอบคุณค่ะ
Ah,
อ่ะ ฮะอ่ะขอคุยด้วยนิดนึง
the little ones, inhabitants of the dream.
อยากเห็นหน้าชัดๆแบบ ไม่มีมุมชัดๆบ้างเหรออยากเห็นหน้าชัดๆก็ดูดีนะแบบว่าดูตุ๊กตาดีนะ
They find hunters like yourself where
<laughs> ไปกันต่อ <coughs> น่าจะพอน่าจะพร้อมสู้แล้วพร้อมสู้แล้วพร้อมสู้แล้วเปิดทางแล้วเปิดช่องโหว่เปิดช่องโหว่ ไปแล้วไปแล้วเปิดช่องโหว่เปิดช่องโหว่ครับไปแล้ว ไม่ต้องตามนะเออนั่นแหละ ไอ้สองตัวนี้แหละที่พี่กำลังห่วงมึงยังจะตามมาอีกเหรอ เฮ้ยพอแล้วมั้ง ยังจะโอ๊ยยังจะตามมาอีกไอ้น้องก็ จะวิ่งผ่านไหนดีวะ จังหวะนี้แหละ จูดโชโดดข้าม วู้ไม่ได้กินครับความเร็วเป็นต่อ ไอ้ดีอีกแล้วโอ้กินยาก่อนสักขวดเราวิ่งตัดหน้าไป ตัดหน้าตัดหน้าตัดหน้า เดิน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 ไปเข้าไปละ โอเค ให้ตีหน้าใช่ไหมตีแขนขวาแล้วยิงหน้าโอเคโอเคโอเค มาตีแขนขวาตีแขนขวา ตีแขนขวา มาถึงแม่งก็ตีก่อนเลยอะไรวะ อ๋อ อ๋อ ไม่ได้กดเพิ่มเลือดเลย โอเค รอบที่สอง แต่รู้แล้วไงว่าเราวิ่งหนีได้เราวิ่งหนีได้วิ่งหนีได้กระซวกลูกเดียวรู้ครับน้องพี่จะพยายามกระซวกมาให้ได้จังหวะนี้แหละครับไม่ได้กินครับโอ้โห เดี๋ยวมันมีใครตามมาอีกป่ะ โอ้มันตามจริงด้วยเราซิกแซกซิกแซก ซิกแซกห้องบอสเลยแล้วกันเรียบร้อยถึงแล้ว ต้องมีสักวันเหรอวะ มา กินยาก่อนเพื่อความแน่ใจ ตีแขนซ้ายอ่ะถือดาบนี้ก็ได้มา นี่เราก็ตีแขนซ้ายนะ งั้นยังตีโดนอีกเหรอ โอเค อ๋อนี่มันก้มหน้านี่หว่าอ๋อ ตันยังไม่ตันนี่ยังไม่ตันนี่เดี๋ยว ยังไม่ตันนี่ มันตันยังไม่ตัน อ๋อมันเล็งหน้าเล็งตัวได้โอเค เฮ้ยนี่ ไม่ตะตันโอเค เฮ้ยหลบเฮ้ยยิง อ๋อ กินยาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาไฟไป อ่ะเดี๋ยวนะ ยิงหน้ายิงหน้าก้มสิครับน้องครับก้ม ยักษ์ครับมึงก้ม นั่นแหละ ไม่ตันอ่ะ ยิงไกลไปต้องเข้าไปใกล้อ่ะ จะให้กูกล้าไปไหม เฮ้ยหลบ อ่ะ อ๋อ มันตีโดนได้ไงวะ คืองงคือมันตีโดนได้ไงวะแค่นั้นแหละ ระยะขนาดนี้ยังตีโดนอีกเหรอ อ่ะ หลบ เอ้าตันตันตันแล้วกระซวกหน้ากระซวกหน้า กระซวกหน้าได้แล้วหนึ่งทีโอ้โหอีกยาวไกลบอกไว้ก่อน ชีวิตจะอีกยาวไกลระเบิดไฟอ้อ โอเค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 มามามา Come on baby โอ้ shit มันเร่งพลังอะไรอีกแล้วอ่ะอย่าเร่งบ่อยสิเขากลัวนะ โอ้ โอ้ จนมุมแล้วจะจนมุมแล้ว มันจะยิงเลเซอร์อะไรวะเนี่ยพี่กรมยิงเลเซอร์ได้อะไรเงี้ย ไม่มีสินะยิงเลเซอร์เนี่ย อ๋ออ๋อ โอเคโอเคถอยถอยถอยเยอะถอยเยอะถอยยาวถอยยาว เอาตีเข้าไปโอ้โอ้ โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ไม่ตาย มันตายมันตีแขนซ้าย ก็ตีอยู่ไงแต่มันขยับแขนซ้ายไปเรื่อยๆมันก็ตีไม่ได้อะ